วันนี้เรามาทำที่ครอบพู่กันนะคะ เริ่มต้นเราก็จะทำห่วง แล้วโซ่หนึ่ง แล้วก็ถัก X ลงไปในห่วงทั้งหมด หก เอ็กซ์ ค่ะ
Can you be my friend? Can you be my lover up until the very end?
แล้วรวบห่วงเข้ากันนะคะ
Love, oh, I don't pretend. Stick by my side even
แถวที่สองเราจะขึ้นต้นด้วยโซ่หนึ่ง
Oh, don't.
แล้วก็ถัก V ลงไปในแต่ละช่องนะคะ V ก็คือการถัก X สองครั้งลงไปในหลักเดียวกัน แถวที่สองนี้เราจะได้ทั้งหมด สิบสอง เอ็กซ์ นะคะ
But I hope you see my worth. 'Cause it's only you, nobody knew I put you first. And for you, girl, I swear I do the worst.
พอแถวที่สามเราจะขึ้นต้นด้วยโซ่หนึ่ง แล้วก็ถัก X ลงไปในแต่ละหลักเลยนะคะ
Let me hold your hand. I can feel those places in your heart don't wanna
แถวที่สามนี้เราก็จะได้ทั้งหมด สิบสอง เอ็กซ์ เหมือนกันค่ะ
I don't pretend. I'll be right here, baby. You
V ก็คือการถัก X สองครั้งลงไปในหลักเดียวกัน แถวที่สองนี้เราจะได้ทั้งหมด สิบสอง เอ็กซ์ นะคะ
But I hope you see my worth. 'Cause it's only you, nobody knew I put you first. And for you, girl, I swear I do the worst.
พอแถวที่สามเราจะขึ้นต้นด้วยโซ่หนึ่ง แล้วก็ถัก X ลงไปในแต่ละหลักเลยนะคะ
Let me hold your hand. I can feel those places in your heart don't wanna
แถวที่สามนี้เราก็จะได้ทั้งหมด สิบสอง เอ็กซ์ เหมือนกันค่ะ
I don't pretend. I'll be right here, baby. You know I sink or swim. Oh, don't, don't you worry. I'll be there whenever you want. I need somebody who can love me at my worst. No, I'm not perfect, but I hope you see my
เราจะทำแบบเดิมไปจนถึงแถวที่หกค่ะ
Nobody knew I put you first. And for you, girl, I swear I do the worst.
จนถึงแถวที่หกค่ะ
Nobody knew I put you first. And for you, girl, I swear I do the worst.
พอครบหกแถวแล้วเราก็จะตัดปลายไหมนะคะ เสร็จแล้วค่ะที่ครอบพู่ คลิปต่อไปเราจะมาทำสายแล้วก็จะมาทำตัวพู่กันนะคะ
กระดาษพันตัวพู่ของหมวยก็จะ ดี ไอ วาย มาจากกล่องลังนะคะ แล้วก็วัดความยาวที่เราต้องการค่ะ แล้ว ขนาดนี้หมวยก็จะเขียนโน้ตไว้ว่าพันห้าสิบรอบค่ะ เราก็จะได้ตัวพู่ที่มีความหนาเท่ากัน เมื่อเราพันไปครบ ห้าสิบรอบนะคะ เราก็ตัด แล้วก็ใช้เชือก มัดรวบไว้ไม่ให้มันหลุดออกจากกันนะคะ แล้วเราก็ ค่อยๆ ดึงเชือกออกจากลังกระดาษนะคะ แล้วเราก็มัดให้แน่นค่ะ ก่อนที่จะนำไปประกอบใน อี พี ถัดไปนะคะ
มาถึงขั้นตอนสุดท้ายในการประกอบพู่นะคะ วิธีนี้ตามแต่ทุกท่านจะสะดวกเลยค่ะ หรือจะทำแบบหมวยก็ได้นะคะ หมวยจะร้อยปอกพู่เข้าไปในสายพู่ค่ะ แล้วเอาปลายไหม ร้อยเข็มค่ะ แล้วก็เย็บเข้าไปในตัวพู่นะคะ แล้วก็มัดให้แน่นค่ะ ดันปอกพู่เข้าไปในตัวพู่นะคะ ให้พอดีอะค่ะ ทำเหมือนกันทั้งสองข้างนะคะ เมื่อทั้งสองข้างเรียบร้อยแล้ว เราก็จะมาเก็บไหมในส่วนที่เกินออกมานะคะ วิธีการเก็บไหมก็แล้วแต่ทุกท่านจะสะดวกเลยค่ะ ของหมวยก็จะเย็บเข้าไปข้างใน ถ้าปลายไหมที่เหลือหมวยก็จะตัดออกค่ะ พอเก็บเรียบร้อยแล้วเราก็จะมาตัดปลายไหมอะค่ะ